สวัสดีจ้ะพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนแล้วนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ยายแต้มสิมาพามาเฮ็ดหยังวะติใส่ถุงมือเรียบร้อย น้อง ยายแต้ม สิมาเบิ่งการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศจ้ะอยู่ประเทศอังกฤษนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งยายแต้มเฮ็ดหยัง หมักปลาร้าไว้พี่น้องจ๋า หมักเกลือไว้ เห็นบ่ปลาร้ายายแต้มงามๆเด้อจ้ะเฮ็ดปลาร้ากินเด้อจ้ะเด้อ ทุกข์ยากหลายจ้ามาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้มาหาเฮ็ดปลาร้ากินนะจ้ะปลาร้ามันแพงหลายเนาะจ้ะเนาะ ได้พี่น้อง แดงดีบ่จ้ะหมักเกลือไว้ พอดีอันพี่เพิ่นมักตกปลาเพิ่นก็เลยไปตกปลาเพิ่นเลยเอาปลามาให้นะจ๊ะปลาน้ำจืดนะจ๊ะเนาะอันเนี้ย บ่รู้ว่าเขาเอิ้นปลาอิหยังเนาะจ้ะเนื้อหลายหลายพี่น้อง มานี่อันสิใส่หยังวะติสิใส่ข้าวคั่วพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีห้ำนะจ๊ะเนาะสิใส่ข้าวคั่ว เป็นตากินบ่พี่น้อง เนาะสะออนเนาะมันไข่ไข่ก็มีได้อจ้ะ ธรรมดาเด้อที่จริงอ่ะบ้านนี้ตกปลาน่ะปลาน้ำจืดน่ะเขาบ่ให้เอาออกมาดอกจ้ะ มันนี่ก็คือว่าแหละเนาะคนไทยเฮาเนาะ ลักออกมานะจ๊ะเนาะเอื้อยเพิ่นก็คิดพ้อเพิ่นเลยลักออกมาเนี่ยจ้ะข้าวคั่วคั่วไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ คั่วข้าวคั่ว พี่น้องหอม ได้กินทุกปีแล้วจ้ะปลาร้าน่ะพอได้กินอยู่จ้ะซื้อเขากินก็แพงแพงนะจ๊ะเนาะ โอ้ยหอมนะจ๊ะเนาะใส่ข้าวคั่วแล้วหอมหอม เฮ็ดปลาร้านะจ๊ะทำปลาร้าทำปลาร้า อืม ใส่มันเต็มที่ให้มันคักๆเลยเนาะจ๊ะเนาะข้าวคั่วน่ะ ใส่ให้หมดเลยนะจ๊ะ คั่วข้าว ใหม่ๆเนาะจ๊ะเนาะ สีมันจังสีงามมันจังสีคือปลาร้าเนาะคั่วให้มันสุกๆนะข้าวนะจ๊ะ สุกจนเกือบไหม้พุ่นละจ้ะพี่น้องจ้ะ มานี่ก็พุ่นละเด้อจ้าขวบปีพุ่นละจังสิได้กิน บ่ทันก็หกเดือนจ้ะแล้วก็มาต้มนะจ๊ะเนาะ ต้มไว้ใส่ตำส้มเฮานะจ๊ะพี่น้องมึงสีสันปลาร้า เฮ็ดกินเฮ็ดปลาร้ากินอยู่นี่มา หกเจ็ดปีแล้วจ้ะ เฮ็ดกินเองนะจ๊ะ ก็เพียแพ้นะจ๊ะถ้ามันหลายก็แบ่งหมู่แบ่งพวกกิน พี่น้อง ใส่หลายๆข้าวคั่วนะ เพราะว่าเวลาเขาไปต้มเขาก็ไปกรองออกคือเก่านะจ๊ะใส่ใส่ให้มันหอมๆใส่เบิดแล้วนะพี่น้อง อืม เพราะว่าเวลานั้นเขาก็ไปต้มกินคือเก่าแม่นเขาสิเฮ็ดเองเขาเขาคิดว่าเขาเฮ็ดสะอาดเขาเฮ็ดเขาว่าเขาเฮ็ดดีแล้วเขาก็ได้ต้มกินคือเก่าแล้วจ้ะเนาะพี่น้องติดปลาร้าต้มแล้วจ้ะ ติดปลาร้าต้มแล้ว ต้องต้มกินคือเก่านะจ๊ะ บางเทื่อก็อาจสิหกเดือน ถ้ามีเวลาต้มก็สิต้มนะจ๊ะ ต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นบ่คือบ่จ้ะพี่น้อง คือบ่คือบ่คือบ่ อยู่ประเทศอังกฤษมันจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาไปหาซื้อไสก็ได้เนาะจ้ะ อยู่นี่ปลาร้าแพงคือหยังนี่จ้ะ มันแพงกว่าทองคำ มื้อนี้พามาเฮ็ดปลาร้าหมักไว้ หมักไว้จนลืมคาวพู้นล่ะพี่น้อง ที่จริงเขาหมักไว้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะจ๊ะ มื้อนี้มัดหมักไว้จนลืมคาว แต่มันก็เนื้อมันก็ยังแข็งดีดีเนาะ เพราะมันพอเกลือเนาะจ้ะเนาะ มันบ่เค็มดอกจ้ะ บ่เค็มดอก บ่เคยเฮ็ดปลาร้าเค็มจักเที่ย เพราะเกลือมันบ่คือเกลือบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ หอมหอมพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดมักทอดกินนี่ก็ เดือนหน้าก็ทอดกินได้แล้วนะจ๊ะ บ่เอาหัวเด้อจ้ะ มีแต่เนื้อเด้อจ้ะ บ่มีหัวเด้อจ้ะ ตัดหัวถิ่มเบิดเด้อจ้ะเด้อ รุ่นนี้บ่เอาหัวนะจ๊ะปลานะ เฮ็ดปลาร้าบ่เอาหัว มันโตใหญ่หลายพี่น้องก็เลยเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะจ๊ะเนาะ พอเวลาเฮามาต้มปลาร้ามันสินานสุกนะจ๊ะ มันสินานนั่น อันนี้เฮาก็สิเอามาใส่กระปุกนะจ๊ะเนาะ เตรียมกระปุกเอาไว้นะจ๊ะ แล้วแล้วพี่น้องเฮ็ดง่ายๆจ้ะ หมักเกลือใส่เกลือให้พอแค่นั้นล่ะ บ่บ่พอก็คือเป็นปลาร้าน่วงปลาร้าเหม็นไว้นั่นล่ะ อันนี้บ่เหม็นนะจ๊ะเด้อ ทำปลาร้ากินเอง อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดกินจักเที่ย มานี่อยู่อีหยังก็ต้องเฮ็ดกินให้เป็นนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเป็นนะจ๊ะ โอ้ย สีสันงามๆพี่น้องเอ้ย เป็นปลาร้านะจ๊ะ สัวสิได้เฮ็ดจนค่ำเบิดพี่น้อง ค่างานจ้ะ บ่กล้าเปิดตอนลูกค้ามา ย้านเขาได้กินนะจ๊ะเนาะ <laughs> เบิ่งสีสันปลาร้าเด้อจ้ะเด้อ งามคือหยังเนี่ย อันนี้เราสิเทน้ำราดนะจ๊ะ น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ยากเด้อจ้ะปลาร้าน่ะ ขึ้นชื่อว่าปลาร้าเนี่ย เฮ็ดมากินอยู่นี่เจ็ดปีแล้วจ้ะ อยู่บ้านเราบ่เคยเฮ็ด มาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะจ้ะ บ่ยากจักหน่อยนะจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็ได้หลายแล้วเด้อจ้า ปีหนึ่งเฮ็ดซ้ำนี่แล้วเขาก็ไป เวลาเขาต้มเขาก็เอากะปิเอาหยังมาต้มใส่นะจ๊ะเนาะ ในพี่น้องสีสันงามบ่จ้า ผู้ใดว่าอยู่เมืองนอกสบายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังบ่เป็นก็ต้องได้เฮ็ดได้จ้ะพี่น้องจ้า ถ้าซื้อเขากินบ่ไหวหรอกจ้าปลาร้าแพงหลาย ขวดหนึ่งอ่ะกินได้นิดเดียวเองกินได้คนมากินตำส้มนะจ๊ะเนาะ ขวดหนึ่งกินได้แค่บ่กี่เที่ยเองนะจ๊ะเนาะ ขวดละคิดเป็นเงินไทยก็ ประมาณสองสามร้อยนะจ๊ะ บ่พี่น้อง เนี่ยปลาร้านะจ๊ะมาเบิงมาเบิง นี่จ้ะเฮ็ดปลาร้ากินเองนะจ๊ะนี่คือปลาร้านะจ๊ะกระปุกปลาร้ากระปุกปลาร้าจะให้เบิ่งอันที่เฮ็ดแล้วแล้วเฮามาต้มนะจ๊ะอันที่กินอยู่ อันนี้ต้มแล้วนะจ๊ะ ปกติก็เกือบเต็มหมดแล้วจ้ะ มานี่อาทิตย์ก่อนน่ะจัดงานวันเกิดจ้ะหมู่พวกมาก็เลยตักแบ่งให้หมู่พวกไปกินนะจ๊ะนัวจ้ะ พอเขาต้ม เขาต้มเขาปรุงเขาหยังนะจ๊ะแซ่บแซ่บนะจ๊ะนะอันนี้ของของของปีก่อนนะจ๊ะของปีก่อน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะจังพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อจังไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย